วันนี้เสนอตอนยอดนักปลูกตัวจิ๋ว วันหนึ่ง คุณครูประกาศทางห้องเรียนว่า เด็กๆ โรงเรียนเราจะจัดการแข่งขันปลูกต้นไม้ ใครดูแลต้นไม้ได้ดีที่สุดจะได้รับรางวัลสุดพิเศษ เด็กๆรีบวิ่งไปเลือกเมล็ดพันธุ์ บางคนเลือกเมล็ดที่ใหญ่และดูสวย แต่บีบอสเลือกเมล็ดเล็กจิ๋วที่อยู่มุมกล่อง นายดูเรียบร้อยดีนะ บีบอสยิ้มเขานำเมล็ดนั้นมาปลูกในกระถางใบเล็ก ตั้งชื่อให้ว่าเจ้ากล้า บีบอสรดน้ำค่อยๆระวังให้โดนแดดทุกวัน แถมวาดหน้ายิ้มให้กระถางด้วย เพื่อนบางคนหัวเราะเมล็ดเล็กแค่นั้นจะงอกเหรอ แต่บีบอสไม่โกรธเขายิ้มตอบ ถ้าเราดูแลดีๆ มันก็ต้องโตได้แหละนะ แล้ววันหนึ่ง เจ้ากล้าก็งอกขึ้นจริงๆ ใบเล็กๆโผล่มาทักทายโลก เพื่อนๆเริ่มสนใจ แล้วเข้ามาขอคำแนะนำจากบีบอส เขาบอกว่าก็แค่ดูแลด้วยใจ เหมือนเพื่อนคนหนึ่ง ผ่านไปไม่นาน เจ้ากล้าก็สูงขึ้น ใบเขียวสดและมีดอกตูมสวย คุณครูเดินผ่านมา ยังต้องหยุดชม และในวันประกาศผล บีบอสได้รับรางวัลต้นไม้แห่งหัวใจ เขายิ้มกว้าง ขอบคุณเจ้ากล้า และชูถ้วยรางวัลขึ้น เพื่อนๆต่างยกต้นไม้ของตัวเองขึ้นมาด้วย พร้อมตั้งชื่อใหม่กันทุกคนเลย เพื่อเริ่มต้นดูแลด้วยใจ เหมือนที่บีบอสทำ สิ่งที่เติบโตได้ ไม่ใช่แค่ต้นไม้ แต่คือใจที่ใส่ใจและสม่ำเสมอ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง BBossFamily ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งกด Subscribe ให้น้องบอสด้วยนะครับ ขอบคุณครับ